ผมก็ปวดหัวเขา่าปวดข้อมาสิบปีแล้วไปกินตัวนี้ถึกดีขึ้นครับเป็นไงกองทอนีหลังจากกินดีบุนเนตตัวนี้ไปผมก็ปวดหัวเขา่าปวดข้อมาสิบปีแล้วไปกินตัวนี้ถึกดีขึ้นครับกินกับผสมน้ําเย็นคือใส่น้า หน่อยเดียวไม่ต้องเยอะตอนนี้เป็นไงการยืนสอนมวยอะไรเกิดยืนสอนมวยก็มันไม่ค่อยมีปัญหาแล้วขนาดเริ่มกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดีขึ้นตัวนี้เป็นแคปซูลเด่นแคปซูลคล้ายสมุนไพรนะครับกินตอนกลางคืนได้ก่อนนอนกินแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันจะดีขึ้นอ่ะคนเราอายุเยอะมันจะเริ่มปวดตามข้อตามหัวเข่าจริงๆแล้วพวกเราก็ ใช้ข้อเยอะใช่เพราะเราตอนตสมัยเป็นนักมวยมนี่ต้องเล่นโดดจ้ำวิงว่งวิงว่งวิ่งไกลวิ่งวันละสิบกิโลก็แก่ตัวเข้ามีเริ่มมีอายุอ่ะมันจะปวดตามข้อตามกระดูกก็ส่วนมากเกือบจะทุกคนพออายุมากขึ้นก็โลก,กระดูกมันก็ต้องฝึกหล่อไปธรรมดานั่นแหละเราก็ต้องมากินตัวนี้เสริมขึ้นมาดูอยากจะฝากบอกเพื่อน เริ่มมีอายุเข้าเนี่ยตัวนี้แน่นอนอนแล้วได้ผลทันตาเห็นดีโบเน่นะดีโบเนอ,อย่างอ,อย่างเป็นซองกินกับน้ําอ,อันนี้ยังเป็นแคปซูลกินก่อนนอนตัวนี้ดีมาก